สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆทุกๆคนนะครับผมกับสวัสดีนะครับมาพบกับบอลองเช่นเคยนะครับผมกับแนวทางหวยหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายนะครับสูตร2เม็ดมัดรวมเช้าบ่ายนะครับผม นะครับก่อนไปรับชมแนวทางงวดประจำวันที่11นะครับมาสรุปผลคร่าวๆของวันที่10ก่อนนะครับผมเมื่อวานนี้ให้เด่น0เด่น1วิ่งรุ่นที่1ไปนะครับ1เมื่อวานนี้หลุดนะครับเพื่อนๆพี่ๆ0นี่มานะครับมาตัวเด่นนะครับมาในรอบเช้านะครับรอบเช้าออก700กับ46 46หลุดไปนะครับ เด่น0มานะครับ แต่ว่าจับคู่ไม่โดนนะครับให้เน้นไปที่01เนาะ01แล้วก็09ออก00นะครับพี่ๆเจ็บใจนะครับเมื่อวานนี้เจ็บใจนะครับรอบเช้าเนาะนี่ครับบางเนี่ย3ตัวบอลองนะครับ ตัวเน้นเลยนะครับ701นะครับนะครับเพิ่นออก700นะครับเมื่อวานนี้ก็รุ่นเป็นกันนะครับเมื่อวานนี้ก็ได้เนาะ นะครับผมก็มาแค่ตัวเด่นนะครับสรุปนะครับผมเนาะสายวิ่งสายหลุดไปนะครับรอบบ่ายก็หลุดหมดนะครับผมเนาะ ก็ขอโทษพี่เพื่อนพี่ๆทุกๆคนนะครับผม ครับก่อนไปรับชมแนวทางงวดประจำวันที่11นะครับผมมีคำเตือนเช่นเคยนะ ตัวเลขทุกตัวนะครับผมได้มาจากการคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ เด็กต่ำกว่า18ปีควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะครับผม ตัวเด่นวันนี้นะครับผม ให้ไปที่4นะครับผมแล้วก็5นะครับ สายวิ่งสายลูดนะครับผมให้ไปที่5นะครับ ให้ไปที่5นะครับวันนี้5เด่นนะครับผม5เด่น4ก็จะมี40 41 44 45แล้วก็48นะครับผม ส่วนเด่น5วิ่งลูดที่5นะครับชอบก็จะมี51 52 56 58แล้วก็59นะครับผม ส่วนจับคู่นะครับจับคู่ก็จะมี845 844 856นะครับผมก็ลองพิจารณารับชมนะครับเนาะเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมชื่นชอบใจตรงกันนะครับค่อยเอาไปเป็นแนวทางนะครับรับชมแล้วบ่มักก็สามารถเลื่อนผ่านได้นะครับผม ก่อนออกไปนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์เนาะกดติดตามนะครับผมเป็นกำลังใจให้เบาหลองในเด้อครับเนาะผิดพลาดประการใดเบาหลองกราบขอโทษขออภัยเพื่อนๆพี่ๆทุกๆคนนะครับผม48นะครับมีตัวเด่นที่ชอบส่วนตัวนะครับตัวเด่นที่ชอบส่วนตัว3ตัวที่ชอบนะครับ845นะครับผมเนาะก็ลองพิจารณารับชมดูนะครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขออวยพรให้เพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับมีโชคลาภในแนวทางนิเคอิวันนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้กับสวัสดีครับ